ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดตัว lite กันนะครับ ตัว lite DX เซิร์ฟ Gold City นะครับ ก็เข้าหน้าเว็บนี้มาเลยนะครับ แล้วก็ไปเลื่อนลงนะครับ นี่จะมีคำว่าเวอร์ชัน lite DX นะครับ ก็โหลดมาเลยครับ APK lite Data lite นี่คลิกเข้าไปเลยครับ มันหน้าอย่างนี้ครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดเข้าไปเลยครับ อีกอันหนึงก็เหมือนกันนะครับ นี่ตัว lite DX นะครับ นี่แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยครับ ก็จากนั้นนะครับให้เข้าตัวนี้นะครับ นี่ จะส่งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่คำว่าที่จัดเก็บข้อมูล แล้วก็หาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็มันจะอยู่แถวนี้แหละครับ นี่ในที่นี้ของผมมันอยู่ตัว lite ครับ นี่ ผมแตกไฟล์ไปแล้วครับ ก็เป็น 2 ตัวนี้นะครับ ตอนแรกจะมีแค่ 2 ตัวนี้ครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็แตกไฟล์ก็มันจะได้ตัวนี้กับตัวนี้ครับ ก็ APK ตัวนี้นะครับ กดติดตั้งมาเลยครับ นี่ครับ กดติดตั้งมาเลยครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ นี่ครับ จากนั้นก็กดเสร็จครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ นี่ แล้วก็ไอตัว Data เนี่ยที่แตกไฟล์มาใช่ไหมครับ นี่ กดเข้าไปทีหนึ่งครับ แล้วก็ก๊อปชื่อว่าอันนี้นะครับ นี่ก๊อปเข้าไปเลยครับ ก๊อปชื่อนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็กดขีด3ขีด แล้วก็ไปที่ Home แล้วก็ไปที่จัดเก็บข้อมูล นี่ครับ ไปที่ Android นะครับ นี่ปกติ Data ใช่ไหมจะต้องเข้าไปที่ Data ตัวนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องเข้าครับ วางไปได้เลยครับ กดวาง แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอให้มันเสร็จ ทีนี้เป็นตัว lite นะครับ ไม่ต้องลง OBB ถ้าลงตัวนี้เสร็จแล้วมันก็สามารถเข้าเกมได้เลยครับ เล่นได้เลย เดี๋ยวต่อไปจะมาเปลี่ยนชื่อนะครับ เดี๋ยวรอลงเสร็จก่อนครับ นี่ครับสำเร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ก๊อปมาเลยครับ นี่เข้าไป ไปที่คำว่า นี่ครับ SAMP ครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ นี่ แล้วก็ไปทิ้งว่า setting เนี่ยครับ นี่เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ ลบออกไปได้เลยครับ แล้วก็ใส่ชื่อ แล้วเขียนชื่อไปครับ แล้วก็บันทึกด้านขวามือครับ แล้วจากนั้นก็พับหน้าจอไปได้เลยครับ นี่มันมานะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ กดต่อไปครับ นี่จะขึ้นมาครับ นี่แค่นี้ก็เล่นได้แล้วครับ ส่วนตัวเต็มนะครับ ใครที่ต้องการดูวิธีโหลดยังไงนี่ให้มาหน้าเว็บนี้ครับ แล้วก็เห็นเขียนคำว่าวิธีติดตั้งครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ ก็จะมี YouTube วิธีติดตั้ง
สวัสดีครับวันนี้
ที่ผมลงไว้นะครับ ก็ไปดูได้นะครับ ขอบคุณครับ และหากต้องการติดตามข่าวสารเซิร์ฟ Gold City นะครับ ให้กดติดตามไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์ไว้ได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับเซิร์ฟ Gold City ขอบคุณครับ